ค่ะพี่ม้าอรนภาค่ะโดนกระหน่ำเลยบนโลกโซเชียลค่ะแม่
คุณแม่ทัวร์ลงพี่ม้ากับพี่เต๋าสนิทกันนะฮะ
ค่ะ
โดยส่วนตัวพี่ม้าเป็นคนน่ารักโดยส่วนตัวกับพี่เต๋านะฮะเราไม่พูดเรื่องการเมืองนะฮะอันนี้ถ้าเกิดโดยส่วนตัวที่คุยกับคุณแม่เนี่ยคุณแม่เป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนที่เป็นคนที่มีมุมมองความคิดที่แบบว่าโดยส่วนตัวกับพี่เต๋านะกับพี่เต๋า มุมมองความคิดคุณแม่จะสอนตลอดแล้วคุณแม่ก็เป็นคนน่ารักแต่ในเรื่องของเรื่องที่คุณแม่ไปโดนทัวร์ลงบ่อยๆเนี่ยอันนี้มันก็มันก็สุดวิสัยของคุณแม่จริงๆเพราะว่า เราก็ทราบกันดีนะคะว่าเราพูดกันแบบตรงไปตรงมานะว่าคุณแม่นี่ก็เป็นอ่าเรียกเป่านกหวีดได้อดีตนายกยิ่งลักษณ์นะฮะสมัยนั้นก็มีภาพให้เห็นอยู่แต่ว่าเราก็จะไม่พูดเรื่องการเมืองกันกับคุณแม่เพราะว่าคุณแม่เนี่ยโดยส่วนตัวเป็นคนน่ารักสำหรับพี่แต่การที่คุณแม่ไปไปไปพูดหยาบตอนนี้มันมีผลกระทบกับคุณแม่เกิดขึ้นคือว่าเขาจะแบนรายการที่คุณแม่นั่งเป็นพิธีกรแล้วก็โฆษณาคล้ายๆกับเนชั่นเลยฮะถ้าคนนี้ไปนั่งเนี่ยโฆษณาคนที่เป็นไปซื้อโฆษณากับช่องเนี้ย เด็กจะไม่ซื้อเด็กจะไม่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 สนับสนุนสินค้าของอ่าที่มาสนับสนุนช่องคุณแม่อันนี้ก็น่าเห็นใจเหมือนกันเพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจบริบทของพี่ม้านะคะว่าแกก็เป็นสาวสองเขาพูดตรงไปตรงมานะคะบางทีเราฟังเนี่ยพี่ก็จะไม่โยงเรื่องการเมืองเพราะพี่จะฟังแล้วพี่จะขำแล้วก็หัวเราะเวลามีใครมาเล่าให้พี่เต๋าฟังพี่ก็จะนั่งยิ้มแล้วอมยิ้มแต่ว่าบางทีเนี่ยบางสิ่งบางอย่างการพูดออกสาธารณะแล้วเราใส่ความเป็นส่วนตัวเองมากจนเกินไปเช่นคำหยาบอะไรเงี้ยต้องระวังเพราะว่ามันเป็นดาบสองคมเพราะว่าอย่าลืมว่าปัจจุบันเนี่ย เราอย่าไปว่าว่าเด็กโง่ไม่ได้เดี๋ยวนี้เด็กเก่งเด็กฉลาดและเด็กบางคนรู้มากกว่าเราเราอย่าไปตีว่าเด็กทุกคนจะต้องเหมือนสมัยยุคเราเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วมันไม่ใช่เด็กบางคนเขามีการเสพโซเชียล Google YouTube ทุกอย่างเขาดูเขาศึกษามาหมดแล้วแล้วเขารู้บางทีเขารู้มากกว่าเราด้วยซ้ำไปอย่าไปดูถูกใครว่าโง่กว่าเราเอ้ยว่าโง่ว่าโง่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะฉลาดกว่าเราบางเรื่องและหลายๆหลายๆเรื่องด้วยพี่ถึงได้บอกว่าเวลาเราจะพูดอะไรออกสื่อเนี่ยถ้าหยาบจนเกินไปหรือแรงจนเกินไปอย่างเงี้ยต้องระวัง
ล่าสุดก็แบบเหมือนพี่ม้าเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้แคร์เพราะเขาก็เจอกับกระแสด้านโซเชียลมาบ่อยเขารับบอกเขารับมือได้
คุณแม่อยู่ในวงการบันเทิงและวงการนางแบบมานานยาวนานเรื่องแค่นี้ อาจจะไม่ได้ทำอะไรให้คุณแม่ สะทกสะท้านแต่ก็มีคนลือคนมาว่ามีแอบร้องไห้ด้วยนะ มีแอบลบคอมเมนต์แล้วร้องไห้ อันนี้เขาลือกันมานะฮะแหล่งข่าววงในเขาลือมาว่าแม่แอบร้องไห้แล้วแอบลบคอมเมนต์แอบเสียใจแต่เราเขาเข้าใจนะคะบางทีคนเราเนี่ยพอเจออะไรที่มันด่าแรงๆเช่นเอาชื่อ เอาชื่อสมัยเป็นผู้ชายมาเรียกเรียกเราว่าลุงอย่างเงี้ยเราก็โกรธแล้วก็แค้นเพราะว่าคุณแม่เขาเป็นผู้หญิงไปแล้วเรามาเรียกลุงเรียกเฮียอย่างเงี้ยนะหล่อจังอย่างเงี้ยมันเป็นคำที่บาดใจกระเทยนะพี่บอกเลยนะฮะเหมือนสมมติว่ามีใครมาเรียกน้องปิ๊งอย่างเงี้ยว่า
เอาแล้ว
เฮียปิ๊งลุงปิ๊งอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เรียกเราอยากให้ทุกคนเรียกเราพี่ถูกต้องไหมล่ะพี่หรือเจ๊ก็ยังดีแต่ว่าพอเรียกลุงเรียกเฮียอย่างเงี้ยมันมันมันสะเทือนใจเขาลือกันว่าคุณแม่ร้องไห้ด้วย
ค่ะรู้สึกว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบทหนักบทหนึ่งของพี่
ยังมีอีกหลายบทค่ะ <laughs> คุณแม่ยังมีอีกหลายบทไม่ต้องกลัวแม่อยู่มานานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย การแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองถ้าเห็นต่างไม่ใช่คนผิด เราสามารถจะอยู่รวมในสังคมกันได้เพราะเราอยู่ในโลกของประชาธิปไตย เราเห็นต่างกันแต่เราใช้เหตุผลซึ่งกันและกันไม่ผิดแต่ถ้าเกิดเราไปด่าเขาอย่างเงี้ยเช่น คนเห็นต่างเราแล้วเราด่าเขาแรงๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยพี่ว่ามันไม่สมควรไปบูลลี่เขาอย่างเงี้ยพี่ก็ว่าไม่สมควรเราอยู่ในโลกของประชาธิปไตยทุกคนจะต้องมีความคิดเห็นที่หลากหลายแล้วก็เอาความคิดเห็นทุกอันที่เป็นสิ่งที่ดีเนี่ยมารวมกันแล้วก็สร้างสังคมให้มันเกิดขึ้นในสิ่งที่ดีมากที่สุดค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากอยากจะฝากอะไรถึงมุมมองในเรื่องนี้สำหรับคนที่เสพข่าวด้วยครับเต๋า
คือคนที่เสพข่าวคือจริงๆแล้วเราเราอย่างที่พี่เต๋าเกริ่นไว้แล้วว่าเด็กปัจจุบันเนี่ยไม่ได้โง่เด็กปัจจุบันนี้เก่งแล้วก็ฉลาดเด็กบางคนพูดเก่งกว่าเราอีกเด็กบางคนมีความคิดทางด้านการเมืองลึกกว่าเราอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารับฟังเรารับฟังทั้งสองฝ่ายเราไม่เกลียดนะใครจะเป็นสลิ่มเราก็ฟังได้เราเราถือว่าเพื่อนพี่เต๋าเพื่อนรักทุกคนเป็นสลิ่มหมดพี่เต๋าก็ต้องอยู่กับเขาให้ได้เพราะว่าเขาคือเพื่อนเขาคือคนในสังคมเขาคือคนไทยเหมือนกันกินข้าวหม้อเดียวกันคนบางคนเป็นเสื้อแดงก็เป็นเพื่อนพี่เต๋าก็เป็นเพื่อนเหมือนกันพี่เต๋าก็จะฟังมุมมองของเขาได้เหมือนกันทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดเห็นแตกต่างกันแต่ไม่จำเป็นจะต้องเกลียดกัน
โอเคค่ะ